แน่จ้า
ไปแล้วนะคะ
ค่ะ รับงานเรื่อย ๆ เลยเหมือนกันค่ะพี่ปุ้ยขา เป็นไงบ้างคะ
ค่ะรับงานเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ามีลูกก็ต้องมีค่าเทอม
อา
มีค่าใช้จ่าย
อา
เพราะบ้านเราก็มีพาลูกชายไปทำกิจกรรมเยอะ
ใช่ค่ะ อยากให้น้องเป็นเด็กกิจกรรม เพราะว่า ปุ้ยกับกวินน่ะเห็นตรงกันว่าเด็กผู้ชายเนี่ย เราไม่ต้องคิดเยอะ เราให้เขาใช้แรงให้หมด แล้วเขาก็จะเป็นเด็กที่อารมณ์ดี
อา จริง ๆ เราเลือกยังไงบ้างกับกิจกรรมแต่ละอย่างอะค่ะ
เราก็จะดูว่าเขามีทักษะด้านไหนมากกว่า อย่างอย่างไซอันเนี่ยจะเป็นเด็กที่จับจักรยานเร็วมาก แล้วเขาก็สามารถมีความกล้าในการเขาไม่กลัวเจ็บไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่ากีฬา extreme เนี่ยน่าจะเหมาะกับเขา แล้วพอเราก็พาเขาไป train เรื่อยๆ แล้วก็ลงแข่งปรากฏว่าก็ชนะเลย
เออ อะ
ก็งงเหมือนกัน
เป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา พอได้ ลูกได้ชนะเลิศมาแล้ว
พอลูกชนะปุ๊บขาฮะ
อะไรนะ
หันตรงนี้
อ๋อมองกลาง
อาตรง ๆ
อ๋อ
มองกลาง
ๆอา ๆ พอลูกชนะปุ๊บ
อ่ะ
พอลูกชนะปุ๊บ เราก็ไม่ให้ไปลงแข่งอีก เพราะเราจะรักษาแชมป์
อา
อ่า ถ้าเราแข่งอีก เราอาจจะได้ลอง
อา
หรืออาจจะมีแพ้
อา
เราแพ้ไม่เป็นค่ะ เราจะครองที่หนึ่งไว้
อา
เราไม่ลงแข่งอีกค่ะ
เรา เรา เราไม่ต้องการคำว่า สอง ปีซ้อน สาม ปีซ้อนเหรอคะ?
ไม่มีค่ะ หนึ่งเดียว ปีเดียว ปีสุดท้ายเออ
เออ ตอน อา แล้ว แล้ว แล้วพอได้มาตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้าง มัน มันผ่านการฝึกฝนขนาดไหนอะ กว่าจะได้สิ่งนี้เข้ามา
เล่นทุกวันแต่ว่าไม่ได้เรียกว่าเป็นการฝึก
อืม
เพราะว่าเราไม่อยากให้เขารู้สึกกดดัน เรารู้สึกว่าการที่จะให้เด็กรักหรือชอบอะไรสักอย่าง มันจะต้องผ่านการเล่นและความสุขความสนุกของเขาเป็นอันดับแรก
part แรกๆที่แบบตอนน้องเล่นเนี้ยมันต้องมีอยู่แล้วล่ะล้มเจ็บนู่นนี่นั่นเขายังไงบ้าง
ค่ะ
ใจอย่างแม่
อืม
ไม่เคยล้มเลย
อืม
เราเลยรู้สึกว่าเขาแข่งได้
อ่า
เพราะเขาไม่เคยล้มเลย
อืม
ต่อให้ขึ้นเนินลงเนินหรือว่าเป็นแบบ bump track อะค่ะที่เป็นด่านเขาทำได้หมดเลย
เออ เออ
เราก็เลยรู้สึกว่าลูกแข่งได้แน่ๆ
นี่เขาเพิ่ง สอง ขวบเหรอ
สองขวบครึ่ง
ครึ่งเออ
ตอนที่แข่งเขาสองขวบครึ่งพอดี
เออ
ทำไมทำไมถึงเลือกเป็นจักรยานก่อนเลยอะ
เราซื้อสเก็ตบอร์ด เราซื้อทุกอย่างไว้ เขาจับอันไหนก็เล่นอันนั้น
ซื้อไว้ ซื้อไว้รอเขาเลย
ซื้อไว้ก่อนซื้อไว้รอตั้งแต่ขวบครึ่งเลย
เตรียมรอเลย
ขวบครึ่ง
ใช่เราเรารู้แล้วว่าจักรยานเนี่ยจะเริ่มถ่ายได้ตั้งแต่ขวบปลายๆเกือบสองขวบ
อะฮะ
แต่เราให้เขาค่อยๆจับ ค่อยๆใกล้ชิดซึมซับไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็เด็กทุกคนจับจักรยานแน่นอน ทุก
อืม
อืม
คนต้องขี่จักรยาน
อ่า
อืม
อย่างบางคนเองเขากลัวนะ แบบว่าไม่อยากจะให้ลูกไปล้ม
กลัวเออ
ใช่ใช่ใช่
ไปเจ็บไปอะไรแบบเนี้ยทำไมเราถึง
เออ บ้านเรานี่เต็มที่
เรามีคติว่า
ว่า
เจ็บก็รักษา
อ่
อ
อ่
าเอ
า
า
อ
ไม่เจ็บจากเราอนาคตก็ต้องเจ็บจากอย่างอื่น เพราะฉะนั้นก็รักษากันไปค่ะ
เออ
คุณแม่ก็เลี้ยงแบบปล่อยเลยใช่ไหม
เออ
ก็ปล่อยแต่ก็อยู่ในสายตา
อ่า
อะไรที่ไม่เสี่ยงถึงขั้นถึงแก่ชีวิต เราปล่อยให้เขาทำได้แต่ถ้าเป็นการบาดเจ็บเรารู้สึกว่ารักษาได้
อ่า แต่หลายบ้านก็จะมองว่านี่มันคือกีฬา extreme เนาะแบบมันดูเสี่ยงมันดูแบบ เดี๋ยวจะบาดเจ็บได้ง่าย
จริงๆแล้วมีหลายครอบครัวเลยที่ไปลงแข่ง ไซอันไม่ได้ได้ที่หนึ่งเพราะว่ามีคนแข่งสามคนนะได้ที่หนึ่งนี่มีคนลงแข่งสามสิบสี่สิบบ้านนะคะ
อืม
ล่ะ
คนเล่นกีฬา
เออ
extreme ในวัยเด็กเนี่ยเยอะมากจริงๆคนที่ลงแข่งเนาะเป็นเด็กกว่าไซอันก็มี
อ่า อืม
อืม
อือหือ
ทำให้เขาได้อะไรกลับมาบ้างจากจากการไปแข่งครั้งนี้เรารู้สึกว่าเขาเขาเป็นยังไงบ้างอะ
เรารู้สึกว่าเขาได้เอ่อความสนุกแล้วก็เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างปุ้ยกวินแล้วก็ลูกมันเป็นการใช้เวลาว่างที่เกิดประโยชน์ดีกว่าถ้าเกิดว่าเอางี้ๆเรารณรงค์ให้เลี้ยงลูกให้ห่างไกลจอได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นการมีกิจกรรมก็จะช่วยทุ่นเวลาในการที่เขาจะดูหน้าจอหรือว่าดูการ์ตูนแค่นั้น
อือหือ
เราเราต้องมีสิ่งที่แลกเปลี่ยนเขาไหมครับพี่ปุ้ยว่าแบบ
เอง
ถ้าเกิดเราไปทำสิ่งนี้เราจะต้องไม่
จะได้อย่างอะไรเงี้ยเออ
เราจะได้อันนี้ขึ้นมา
ยังไม่มีค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็พอเขาเริ่มรู้จักการต่อรองแล้วเราก็จะ เริ่มให้เขาทำอะไรบางอย่างเพื่อแลกกับอะไรบางอย่างอย่างเช่น เราจะมีของเล่นหรืออะไรเงี้ยวางไว้ในเชลฟ์แล้วเราก็จะเหมือนเป็นเซลล์ ก็คือถ้าคุณเอาของไปทิ้งขยะ คุณสามารถเลือกมาเลือกของเล่นตัวมาเลือกของเล่นได้หนึ่งชิ้นอันนี้จะให้เขารู้จักการใช้เงินการแลกเปลี่ยน อะไรประมาณนี้เราจะเน้นเรื่องนี้มากกว่า
ฟีด feedback เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราออกกฎกติกานี้ขึ้นมา
feedback ก็คือถ้าลูกอยากได้อะไรเราก็ให้ค่ะ
อ่า
สุดท้ายก็คือ
อยากได้อะไรก็ให้ให้ไปก่อนมันเกินใจอะแม่
อ่า
แล้วที่พาน้องไปแข่งน้องเขาเข้าใจไหมพี่ปุ้ยว่าแบบเนี่ยคือการแข่งขันเราได้แชมป์มาไหนไหนลองอธิบายไหมคะ
เออแล้วนี่คือนี่คือแชมป์นะ
ไม่เข้าใจค่ะเพราะว่าเขาไม่อยากได้ถ้วยด้วยซ้ำเขาก็แค่ทำทำไป
อ่า
เออ
สนุกวิ่งตามพ่ออะไรอย่างงี้แล้วก็ชนะ
แสดงว่าพ่อพ่อแม่ดีใจกว่าลูกถูกไหม
ดีใจสุดๆวันนั้นเจ็บคอส่วนกวินก็คือนอนค่ะเจ็บขาเพราะว่าวิ่งนำ
เออเพราะมันแชมป์
อ่า
ลูก
แรกในชีวิตลูกอะเนาะเอ่อเล็งอะไร
ใช ใช่รู้สึกภูมิใจมาก
เล็งอะไรไว้อีกคะ
ตอนนี้น้องสนใจเกี่ยวกับเอ่อ roller roller skate
อ่าอ่าอ่า
rollerblade แล้วก็การเล่น surf ซึ่ง
อ่า
surf นี่เดี๋ยวอีกคิดว่าสามขวบน่าจะได้ลองลองเหยียบแล้ว
เขามาสายกีฬาเนาะ
ใช่เพราะว่ากวินก็สายกีฬาเหมือนกัน
นี่เพราะความเร็วนะเป็นเรื่องของความเร็วเป็นเรื่องของทักษะอะไรอย่างนี้
ใช่
ชอบ
ใช่เป็นเรื่องของความเร็วคือนางไม่กลัวเรื่อง เรื่องการเจ็บเลยเจ็บล้มก็ไม่เคยร้องเพราะว่านางรู้สึกว่ากลัวว่าถ้าร้องแล้วจะไม่ได้เล่นอีกนางก็จะอดทน
เออ จริงๆลูกดาราพี่ปุ้ยเวลาเขาเลี้ยงเนี่ยเขาอาจจะกลัวว่าลูกจะเป็นแผลเป็นจะเจ็บจะนู่นจะนี่
เราเตรียมใจไว้ไหมว่า
จะต้องเป็นเออ
มันอุบิเหตุอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
เราเตรียมใจไว้แล้วเพราะว่าลูกเราเป็นเด็กผู้ชาย
เราก็เลยไม่ซีเรียสเรื่องแบบจะเป็นแผลจะอะไร
ก็ไม่อยากให้มีถามใจก็ไม่ได้อยากให้มีแต่ก็ไม่อยากปิดกั้นเขาอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
อืมอืมอือ
อืม
คนเราต้องใช้ชีวิตให้เขาเกิดมาเขาต้องได้ใช้ชีวิตอันนี้คือคติของปุ้ยกับกวิน
หือ
อ่ะแล้วนอกนอกจากจากเรื่องกีฬาอย่างอื่นล่ะคะเราเรา support ยังไงบ้าง
Support เรื่องอาหารเรื่องเอ่อเวลาปุ้ยรู้สึกว่าการให้เวลากับเขาก่อนที่เขาจะเลยสามขวบเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่สำคัญมาก เพราะว่าเราอยากให้มีความเชื่อมโยงกันระหว่างเรากับเขา เพราะว่าเรารู้แล้วว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าเขาโตขึ้นไปอ่ะความสำคัญของพ่อแม่อาจจะลดลง เราก็อยากให้เขาวันหนึ่งที่ยังนึกถึงเราได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าให้เวลาเขาเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่เวลานั้นก็ต้องเป็นเวลาที่มีคุณภาพ ก็คือการเล่นกีฬาหรือว่าการทำกิจกรรมร่วมกันไซอันมีกิจกรรมทุกวัน
อา
ค่ะ
แล้วเรื่องภาษา ทักษะการ ภาษา
น้องเป็นเด็กสองภาษาตอนนี้คือเขาค่อนข้างที่จะรู้ว่าเราเนี่ยไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาคุยกับเราเขาจะหันมาพูดภาษาไทย
อา
ส่วนเวลาคุยกับพ่อเขาเขาจะพูดภาษาอังกฤษ
อันนี้ใครเป็นคนสอนเขาครับ
อืม
คุณพ่อเขาสอนเขาเอง
เราเป็นคนสอนพ่ออีกทีว่าเธอจะต้อง
พูด
คุยกับลูกเป็นภาษาอังกฤษนะ
เออ
อืม
ส่วนเราจะคุยกับลูกเป็นภาษาไทยนะ
ๆ ๆ ๆ ๆๆ
อ่า
อา
เขาก็จะมีการเรียงประโยคหรือพูดช้าหน่อย
อะฮะ
แต่จะได้สองภาษา
เขาสวิตช์ทันไหมคะ ปกติแล้ว?
สวิทันสมมุติว่าถ้าเขาเห็นรถขยะสีส้มเขาจะหันไปบอก
อา
Daddy look at this orange
อ่
อา
อะไรอย่างนี้แล้วถ้าเรา
า
หันหันมาหาแม่
ไม่ถ้าเราเงียบเขาก็จะหันมาบอกมามีสีส้ม
อา
อ่า
เห็นไหม
อ่
เออ
อย่าง
าแปลให้
เออ
นี้ใช่เขา
แปลให้
ๆอุ๊ย
จะแปลให้เรา
แสดงว่าเขาเป็น เขาอ่อนโยนนะ เขาคิดถึงแม่ด้วยนะ
แม่ก่อนอันดับแรก
เออๆ จริง ๆ อยากให้ลูกเรียนกี่ภาษาพี่ปุ้ย
จริงๆสองภาษาปุ้ยว่าก็เพียงพอสำหรับปุ้ยปุ้ยไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าปุ้ยรู้สึกว่าเทคโนโลยีและวิวัฒนาการตอนนี้มันสามารถทำให้ worldwide มาก คนสามารถคุยกันได้มีการแปลภาษาอะไรเกิดขึ้น เราไม่อยากเน้นเรื่อง skill ขนาดนั้น เราขอเน้นเรื่องคุณธรรมกับเรื่องจิตใจเขาเป็นหลัก อยากให้จิตใจเขาแข็งแรงเพราะว่าเรารู้ว่าอยู่ตรงนี้พอมันมีแสงแล้วมันอาจจะต้องเจออะไร
อืม
เพราะฉะนั้นจิตใจน้องต้องแข็งแรงที่สุด
อื
อืม มันมีสิ่งที่
ม
skill อื่นไม่ต้องค่ะ แม่รอ support
อา
ไม่เป็นไร
จริง ๆ มันมีสิ่งที่เราเซอร์ไพรส์ไหมกับสิ่งที่ลูกเราทำ หรือแบบความอ่อนโยนที่เราเห็นความเมตตาหรือต่าง ๆ ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ลูกเราเขาเริ่มแล้ว
เซอร์ไพรส์เขารักสัตว์มาก เขารู้ว่าสัตว์เล็กๆเขาควรที่จะเบามือยังไง เขารู้ว่าสัตว์ตัวใหญ่เขาใช้แรงได้มากขนาดไหน แล้วก็เวลาที่เขาเห็นอะไรที่ตัวเล็กกว่าเขาหรือว่าเห็นคนที่อ่อนแอกว่าอย่างเช่น เด็กที่เด็กกว่าหรือเป็นเด็กผู้หญิงเขาก็จะมีวิธีการปฏิบัติที่เบาลง
อืม
อย่างเขาเล่นกับพ่อเขาจะเล่นแรงมาก แต่ถ้าเขาเล่นกับแม่เขาจะเล่นเบา
อืม อันนี้คือเขาด้วยตัวเองเลย อัตโนมัติ
ใช่เรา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 ไม่มีคำจำกัดความให้กับสิ่งอะไรที่เขาทำขนาดนั้น ให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง ใช่เขาจะได้มี self-esteem แล้วก็ความมั่นใจในตัวเอง แต่ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดเราไม่เคยสอนก็คือเวลาเขาจะทำอะไรเขาจะถาม แล้วขออนุญาตเราก่อนเสมอ
อย่างเช่น
อืม
อย่างเช่น อันนี้กินได้ไหมครับ เขาไม่ได้ถามปุ้ยนะ มันมีวันหนึ่งที่เรานั่งแท็กซี่กลับบ้านกัน แล้วเขาหิวนม เขาหยิบกล่องนมขึ้นมาแล้วถามแท็กซี่ว่ากินนมบนนี้ได้ไหม
เออๆ
แล้วแท็กซี่แบบว่าแท็กซี่หน้าแบบทรง
ๆ
bad มากอะแล้วแท็กซี่ก็หันมาหนูลูกกินได้ครับอย่างเงี้ย
<chuckles> แล้วลุงจะไม่ให้กินได้ยังไง <laughs> เออ
ใช่แบบเออหนูลูกกินได้ครับอย่างเงี้ยแบบเขาโอ้โหมีมารยาทจังเลยอันเนี้ยไม่เคยสอนเลย
เออ ๆ
เรารู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าแม่ก็ไม่ค่อยมีเนาะ
อืม
มันไม่มีแล้ว
เออแต่ลูกมีเออ
เออ คือมันเป็นความสมดุลของครอบครัว
มันเป็นความสมดุลมาเติมเต็มในสิ่งที่ขาดเออ
เออ ๆ พูดถึงคุณแม่บ้างอะค่ะ ความแซ่บก็ไม่เคยลดเลยเหมือนกัน
ค่ะ
มีลูกแล้วก็เถอะ
เออ มีทุกสถานการณ์
เรามีลูกแต่เราก็มีผัวเพราะ
เอ
อ
ฉะนั้น
อ
า
เราก็ต้องมีความแซ่บ
เออ
ใช่
ค่ะ
เออ
ไหม
อ
เออ
เออเราก็ต้องรักษาสถาบันครอบครัวเราไว้ให้แน่น
า อันนี้ผัวขอให้แซ่บเหรอคะ หรือว่ายังไง?
ๆผัวไม่ได้ขอค่ะเออแซ่บเองแล้วผัวก็อืม
แซ่บเอง แซ่บอยู่แล้ว อ
เออ
เอ
า เขา
อ
เขา เขามีแบบว่าปราม ๆ บ้างไหมคะ ความแซ่บของเรา
เออเบาลงหน่อยเลย
ไม่ปามเขารู้สึกว่าเรามีเป็นครอบครัวกันแล้ว
เขาชอบ
อืม
เขารู้สึกว่าเราไปไหนไม่ได้แล้ว
อา
อ่าเขาจับเราด้วยการทำให้เรามีลูกกับเขาแล้ว
เออเออ
อาจับเรา
เขาจับเราแล้ว
เออ อา
อ่าเพราะฉะนั้น ไปลงเรือลำเดียวกันแล้วมีลูกด้วยกันแล้ว
ไม่ห่วงเลยเหรอคะ ห่วงไหม?
ห่วงเขาเป็นคนเขาเป็นคนขี้ห่วงขี้หึงอยู่แล้วแต่ว่า
เออ
ถ้าเขารู้ว่าอะไรที่เกี่ยวกับงานเขาก็จะปล่อยวันนี้เขาก็จะแบบว่า โอเคแต่งตัวสวยช่วยเราแต่งตัวด้วยบางที
อ่า
อ๋อลุกนี้ผ่านสายตาเขามาแล้ว
อะไรเงี้ย ผ่านแล้วเพราะว่ายืนเฝ้า
อา
ตอนแต่งแต่งเสร็จออกมาเขาบอกว่าดีๆนะดีๆนะอะไรอย่างเงี้
อ
เออถ้า part
ย
า
การทำงานเรายังเข้าใจได้ถ้า part ไปเที่ยวล่ะต้องแบบแต่ละชุดต้อง
ใช่
fitting ให้เขาดูมะ
เออถ้า part ไปเที่ยวจะบอกเลยว่าคนที่เป็นแม่แล้วเลี้ยงลูกโดยที่ไม่มีพี่เลี้ยงอ่ะ
อืม
เราไม่มีเวลาแต่งตัว
เซกซี เซกซีไม่ออก
มันจะมีวันหนึ่งที่ไปกินข้าวแถวบ้านบ่อยมากๆจนพนักงานบอกว่าเมื่อไหร่จะแต่งตัวดีๆคะหนูอยากถ่ายรูปกับพี่จังแล้วเราก็แบบว่าเลี้ยงลูกค่ะไม่มีเวลาแต่งตัวเลยก็คือ
เออ เออเออ
อา
เสื้อยืดกางเกงง่าย
ก็แสดงว่าใน พาร์ต ชีวิตจริงอะไม่ได้เซกซีขนาด
ๆไม่
แทบจะไม่ได้เห็น
นี้แบบแบบนี้
ไม่เลยไม่มีทาง
อืมอืม
ไม่มีทางแน่ๆใช่
งั้นก็จ้างงานแม่เยอะๆจะได้แต่งตัว
อยากให้จ้างเยอะๆค่ะจะได้แต่งตัวโปๆได้
แล้วแม่ห่วงเขาบ้างไหมเขาก็ถอดเสื้อถ่ายคลิปนี้
เออๆ
เออเออเออ
ตลอดนะคนว่าเขาเป็นคนหัวใจหนูยัง save ไว้เลย
เสี่ยวไหมคะ
โอ๊ย
เสี่ยวไหมคะเออเราก็รู้สึกว่าเขาน่าจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเราก็
เสี่ยวเสี่ยวเสี่ยว
อ่าอ่าอ่า
support ก็คือเมื่อไหร่ที่เขาจะคนคนที่หุ่นแบบนี้ได้ต้องมีวินัยมาก
อ่
อ่า
นะ
า
เขาแบบคุมอาหารแล้วก็วิ่งวันละสองสามชั่วโมง ทุกครั้งที่เขาออกไปวิ่งเราก็ต้องเป็นตัวแทนในการดูแลลูกให้เราก็สนับสนุนที่จะ support ลูกเต็มที่เพื่อที่เขาไปมีเวลาดูแลตัวเอง
อ่าอ่า
ต้องช่วยกันอ่ะอ่ะพอเสี่ยวขึ้นก็เป็นไง engage ดีมีงาน
เออเออ
ทุกทุกคนทำเพื่อเงินค่ะ
เสง
มีแผนใส่ชุดว่ายน้ำคู่ถ่ายคู่กันไหมคะลงโซเชียล
เออ หรือทริปมีไหมทริป
เพราะจะได้คัดแม่ออกไปเหลือแต่เขา
อ๋อถ้าอย่างนั้นไม่ต้องบอกว่าร่วมกันค่ะเดี๋ยวให้เขาถ่ายคนเดียวเนาะ
เออ
อา ถามถามถึงฮาโลวีนค่ะ
เอ็นดู
ยังไม่ถึงค่ะ แต่ว่าแซ่บมาแล้วค่ะ
ใช่ฮาโลวีนก็มีการแต่งเป็นโจ๊กเกอร์กับฮาร์ลีควีนแล้วก็ให้ไซอันเป็นแบทแมน
อา เป็นยังไงบ้างคะลุกนี้
ลุงนี้รู้สึกว่ากวินเหมือนมาก
อา
เหมือนเหมือนโจ๊กเกอร์มากเพราะว่าด้วยหุ่นอะไรเอ่ยเหมือน
ๆ ๆ ๆ
เออเออเออ
เหมือนจริงก็รู้สึกว่าเฮ้ยเธอเธอเหมือนนะเขาก็ภูมิใจนะเขาแบบดูชอบที่เขาแบบดูแลสุขภาพเราได้รูปร่างแบบนี้
ใครคิดคะ ใครแบบรู้สึกว่า อา เอาธีมนี้แหละ
ไอเดียนี้มาเออ
เราเราเป็นคนคิดแล้วเราก็บอก เขาทำการอะไรเงี้ยเขาวอได้
อ่า
แล้วเราก็ต้อง no bra ด้วยเหรอคะ
ตอนไหนคะ
<laughs> No bra ไหม
ตอนไหนคะ
ชุดนี้มันคือ no bra
มีมีมีอีกตัวหนึ่งที่ที่โนมามีอีกคอนเทนต์หนึ่ง
มีปิด อ๋อปิด
อ่า
อ๋อ อ่าถามเรื่องลูกคนที่สองแล้วกัน
เออ
โอ้โห
ยังไงบ้าง
อะไรเนี่ย
เออ
มีไหมมีไหมมีแผนไหมเซ็กซี่
วางวางแผน
แทน
ไม่
ไว้หรือยัง
ละ
เซ็กซี่
มาละปีหน้า
เธอเอามาจากไหนอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้หรือว่าจริง แอ
จริง ยังไงเล่าสิ
ใกล้ละกำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิต
อ่า อันนี้คือจริง
กำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิตติดไม่ติดว่ากันอีกเรื่องแต่เราเอาเรื่องความสนุกเป็นเรื่องหลัก
อ่า อ่า
ว้าย
อ่า
สนุกหมายถึงว่าสนุกเหมือนกัน
ในการผลิต
โอ้
เออ
ย
เออ
แต่คาดว่าปีหน้าอยากได้
อยากให้อยากมีพยายามอยู่เพราะว่าไม่อยากให้ไซอันห่างกับน้องเกิน
มีปีหน้า อ่า
ติดไม่ติดอีกเรื่อง
ก็คือรอธรรมชาติไปก่อน
ใช่ใช่
อือหือ
อันนี้คืออยู่ในแผนตั้งแต่แรกอยู่แล้วไหมคะว่าอยากจะมีช่วงนี้
อยู่ในแผนตั้งแต่แรกก็ผลิตกันมาตลอด
อ่า
แต่ยังไม่ติดแค่นั้นเอง
อ่าเราเร่งไหมคะ
ค่ะ
มีการเร่งกันขึ้นไหมคะ
เร่งค่ะ
อ่า
เราก็เร่งเครื่องค่ะ เราเร่งเครื่องอยู่แล้วเราถึงได้ยังหุ่นดีอยู่เพราะเราเร่งเครื่องนั่นแหละ
<laughs> อ่า
นี่ล่ะ
เออ
อยากได้ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
นี่ล่ะ
ว่า
ใจก็อยากได้ผู้หญิงแต่ตอนนี้พอเราเลี้ยงลูกชายแล้วเรารู้สึกว่ามันก็ง่ายดีนะมันก็มันก็ชินมือแล้วเราก็ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้แหละถ้าผู้ชายก็ได้เป็นเพื่อนเล่นกันแต่ถ้าผู้หญิงเราอาจจะต้องซื้อของเล่นคนละแบบอะไร
อ่าอ่าอ่า อืม อ่า
อ่า
อย่างเงี้ย
อ่าก็อีก
ก็
feel หนึ่ง
ปีหน้าได้น่าจะได้ข่าวดี
มารอติดตาม
เออ
คาดว่า
หรือปลายปีนี้ก็ไม่แน่
คาดว่า
หวัง
ว่า
เออ
เพราะเราก็เหนื่อยในการผลิตเหมือนกัน
อ่าเราไม่กลัวเหนื่อยใช่ไหมคะกับการป่องอีกรอบหนึ่ง
เออเราก็สู้
ไม่กลัว
อืม
ไม่กลัวเรารู้สึกว่าอยากให้เขามีเพื่อน
อ่าเคยถามเขาไหมว่าอยาก
โอเค
เคยถามเขาบอกไม่เอา
มีน้องนะ
แต่แม่
เขายังไม่รู้ไง
โอ้
เออเออไม่รู้เรื่อง
แต่เราอ่ะรู้สึกไม่ค่อยดีเวลาเห็นเขาเล่นอยู่ในห้องนั่งเล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเฮ้ยถ้าเขามีคนที่
เดียว
energy เท่าๆกันมาเล่นด้วยกันมันน่าจะดีนะ
อ่ะ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเราคิดเองแหละ
อืมอืมโอเค
โอเคขอบคุณค่ะเอา
สุดท้ายแล้วขอคำคมหนึ่งแมตช์ได้ไหมคะ
ต้อง
อะไรนะคะ
หนึ่งแมตช์ฉบับแม่ปุ้ยมีทุกมีมีทุกวันเลย
ฮะ
คำคมคำคม
คิดไม่ออกอ่ะไม่เตรียม
ไม่ทัน
ไม่ไม่ได้เตรียมมา
ก่อนอ่ะเออเออ
อ่านเหรอ เอาโอเคแม
โอเคโอเคไม่เป็นไรขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะอีเสร็จ
่
ขอบคุณค่ะ
ก่อนนะคะ
แม่ต้องเดินออกมา